SLN Facts for Football วันนี้ขอเสนอ แข้งเข้าออกซัมเมอร์ 2024 ของซาอุดิโปรลีก ก่อนจะไปรับชมกัน ฝากกดแชร์กดไลค์ กด See First และ Subscribe ในเพจและช่อง Football SLN กันด้วยนะครับ เมื่อช่วงตลาดซัมเมอร์ปีก่อน หลายทีมในซาอุดีอาระเบีย ได้มีการสำแดงแสนยานุภาพในการกว้านซื้อสตาร์เบอร์ใหญ่ ให้เข้ามาลงเล่นในซาอุดีโปรลีกนับเป็นการเขย่าวงการฟุตบอลที่ค่อนข้างรุนแรงพอสมควร ซึ่งล่าสุดในตลาดซัมเมอร์ปี 2024 หลากหลายทีมในซาอุก็เริ่มหอบเงินมา เพื่อหวังถลุงซื้อผู้เล่นใหม่ให้เต็มที่ สามารถโน้มน้าวบรรดาผู้เล่นจากยุโรปมาได้หลายสิบคน แต่มีเข้าใช่ว่าจะไม่มีออก เพราะในตลาดปีนี้ก็มีนักเตะตัวท็อปบางส่วนที่ก็ย้ายออกไปเช่นกัน และในวันนี้เราจะมาสรุปดีลขาเข้าและขาออกของทีมในซาอุดิโปรลีกเราจะขอนับเฉพาะผู้เล่นที่ชื่อคุ้นหน้าคุ้นตาเท่านั้น และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปติดตามพร้อมกันได้เลย เริ่มกันที่สโมสรอัลอาลี โดยทีมมีนักเตะชื่อดังที่ย้ายเข้ามาแค่หนึ่งคน ได้แก่ไอแวนโทนีกองหน้าจากเบรนท์ฟอร์ด ค่าตัวประมาณ 42 ล้านยูโร สัญญา 3 ปี พร้อมได้ค่าเหนื่อยสูงถึงปีละ 20 ล้านยูโร ในขณะที่ดีลขาออกก็มีปีกตัวจี๊ดอย่างอาแลงแซงแม็กซิแมงย้ายไปร่วมงานกับโชเซ่มูรินโญ่ที่เฟเนบาเช สัญญายืมตัว 1 ปี พร้อมให้ค่ายืมที่ 8 ล้านยูโร อีกคนที่ออกจากอัลอาลีและพอจะมีชื่อเสียงอยู่บ้างก็ได้แก่เอสเกียน อาริโอสกี อดีตแบ็กซ้ายของลีดส์ยูไนเต็ดที่หมดสัญญาแยกทางกันไปแล้ว ทีมที่ 2 อัลฮิลาลโดยสโมสรยักษ์ใหญ่รายนี้ ถือว่ามีการเดินหน้าเสริมผู้เล่นจากยุโรปเข้ามาไม่ค่อยเยอะ ซึ่งคนที่มีชื่อเสียงที่สุดในตลาดขาเข้ารอบนี้ ก็คงเป็นทางชัวกันเซโล ฟูลแบ็กโปรตุเกสวัย 30 ปี ย้ายมาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยค่าตัวประมาณ 25 ล้านยูโร พร้อมได้ค่าเหนื่อยสูงถึงปีละ 15 ล้านยูโร และอีกหนึ่งคนที่ย้ายมาในช่วงท้ายของตลาดซาอุ นั่นคือมาโกช เลโอนาโด กองหน้าดาวรุ่งชาวบราซิลของเบนฟิกา ค่าตัวสูงถึง 40 ล้านยูโร สัญญา 5 ปี รวมถึงได้ค่าเหนื่อยปีละ 5 ล้านยูโร ส่วนผู้เล่นที่ย้ายออกไปบรรดาคอบอล Premier League ในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา ก็น่าจะรู้จักชื่อของมาเตอุส เปเรรา อดีตกองกลางของเวสต์บรอมวิชอัลเบียน ได้ขอกลับบ้านที่บราซิลกับทีมอย่างครูเซโรในราคา 5 ล้านยูโร ทีมที่ 3 อัลอิติฮัดด้วยขาเข้าของทีมนี้ ถือว่ามีแข้งที่คุ้นหน้าคุ้นตาเข้ามาถึง 5 คน ได้แก่ฮุสเซม อาอัวกองกลางแอลจีเรียย้ายจาก AS โรมาในราคา 12 ล้านยูโร สัญญา 4 ปี ค่าเหนื่อยปีละ 6 ล้านยูโร คนต่อมาคือบิ๊กดีลของสโมสรในซัมเมอร์นี้ อย่างมูซาเดียบี ปีกของแอสตันวิลล่าค่าตัว 60 ล้านยูโร สัญญา 5 ปี รับค่าเหนื่อยมหาโหดที่ปีละ 15 ล้านยูโร บวกโบนัสอีก 7 ล้านยูโร ในขณะที่ตำแหน่งผู้รักษาประตู พวกเขาก็ไปดึงเปแดรกไรโควิช ของเรอัลมายอร์กา ค่าตัว 8 ล้านยูโร สัญญาถึงปี 2028 คนที่ 4 เป็นทางสตีเฟนเบิร์กไวปีกของ Ajax อัมสเตอร์ดัม ค่าตัว 25 ล้านยูโร สัญญา 3 ปี ค่าเหนื่อยปีละ 9 ล้านยูโร และคนสุดท้ายคือดานิโล เปเรรา ตัวรับจากปารีสแซงต์แชร์กแมงค่าตัว 5 ล้านยูโร สัญญา 2 ปี พร้อมได้ค่าเหนื่อยที่ปีละ 5 ล้านยูโรเช่นกัน ส่วนผู้เล่นขาออกก็มีแค่โชตาฟิลิเป อดีตปีกของเซลติก ที่ตอนนี้ย้ายซบแรนส์ค่าตัว 8 ล้านยูโร ทั้งที่อัลอิติฮัดไปทุ่มซื้อมาถึง 30 ล้านยูโรเมื่อซัมเมอร์ปีก่อน ข้ามฝั่งมาที่อัลนาเซอร์ ภายในทีมมีดีลขาเข้าที่น่าสนใจอยู่ 3 คน เริ่มกันที่เบนโต มือกาวชาวบราซิลย้ายมาจากแอตเลติโกพาราเนนเซ ค่าตัว 18 ล้านยูโร สัญญา 3 ปี ซึ่งเบนโตถือเป็นดีลทางเลือกที่อัลนาเซอร์ดึงเข้ามา หลังพวกเขาล้มเหลวในการปิดดีลเอเดอร์ซอน โมราเอสมาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ คนที่ 2 เป็นทางโมฮัมเหม็ดซิมากอง เซนเตอร์จากเอเบไลป์ซิชค่าตัว 35 ล้านยูโร สัญญา 5 ปี ค่าเหนื่อยปีละ 12 ล้านยูโร และดีลสุดท้ายก่อนปิดตลาด คือตัวของแองเชโล กาเบรียลปีกดาวรุ่งชาวบราซิล โดยย้ายมาจากเชลซี ค่าตัว 23 ล้านยูโร สัญญายาว 5 ปี ด้านฝั่งขาออกก็จะมีอเล็กซ์เตเลชที่ย้ายไปโบตาโฟโก กับดาวิดออสปีนาที่ขอกลับบ้าน ย้ายไปขาแข่งกับแอตเลติโกนาซิองนาวแบบไร้ค่าตัว นอกจากเหล่าทีมท็อปที่ว่ามา ก็ยังมีอีกหลายสโมสรที่มีดีลย้ายเข้าออกเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นอัลชบับที่มีดีลขาเข้าเป็นจาโคโมโบโนเวนตุราจากฟิออเรนตินาแบบไร้ค่าตัว ต่อด้วยเวสลีย์ฮอยต์อดีตกองหลังของวัตฟอร์ดและซาท์แฮมป์ตัน และอีกคนคือดานิเอลโพเดนช์ปีกของวูฟแฮมป์ตัน ค่าตัว 5 ล้านยูโร ส่วนขาออกก็มีอีวานราคิติชที่ขอกลับบ้านย้ายซบไฮดุกสปลิต อีกทั้งยังมีฮาบิบเดียโลย้ายไปดามัก FC และโรแมงไซส์ที่หมดสัญญายืมตัวก่อนส่งกลับไปที่อัลซาด ต่อมาคืออัลเอติฟากปีนี้ทีมของกุนซือสตีเฟนเจอราร์ดค่อนข้างเงียบเหงาบนหน้าสื่อหลัก เพราะพวกเขาไปเซ็นเพียงแค่มาเรกโรดักอดีตประตูของฟูลแลมเข้ามาแบบไร้ค่าตัวสัญญา 3 ปี ในขณะที่ขาออกก็มีกองหน้าชาวสวีเดนอย่างโรบินควายซนที่หมดสัญญาไปแล้วเรียบร้อย ด้านอัลฟาเตมีทางคริสเตียนเตโยที่ย้ายซบอัลโอโรบาแบบไร้ค่าตัว ถัดมาอัลฟายาได้คว้าตัวคริสมอลลิงกองหลังจาก AS โรมาสัญญา 2 ปี มากันที่สโมสรอัลโคลูดพวกเขาได้ปิดดีลวิลเลียมทรุสเอกองกองหลังของ PAOK ซาโลนิกาค่าตัว 1.2 ล้านยูโร ต่อด้วยการเซ็นฟรีเควินเอนโดรัมและยืมตัวอเล็กซ์กุยาโดมาจากเรอัลเบติสซึ่งก่อนหน้านี้อเล็กซ์กุยาโดเพิ่งหมดสัญญายืมตัวกับการลงเล่นให้ที่อัลอกดุด ขณะที่อัลโอโรบาทีมนี้ไปเดินหน้าเซ็นฟรีกับคริสเตียนเตโยและชองมิเชลเซรีแถมไปคว้าตัวปีกชาวไอซ์แลนด์อย่างโยฮันแบกกุดมุนซันมาจากเบอร์ลี่ด้วย ก่อนจะปิดท้ายด้วยการยืมตัวคูซูมากองหลังของเวสต์แฮมให้เข้ามาเติมแกร่งในแนวรับ ด้านฝั่งขาออกก็มีแค่วอนอนอานิตา อดีตดาวเตะของนิวคาสเซิลที่หมดสัญญาไปแล้วเรียบร้อย ต่อมาเป็นสโมสรอัลคาเซีย ที่พวกเขาเดินหน้าปิดดีลปีแอร์เอเมริกโอบาเมยองมาจากมาร์เซยค่าตัว 9 ล้านยูโร แถมยังไปเซ็นฟรีกับผู้เล่นอีก 3 คน ได้แก่ นาโช เฟร์นันเดส กองหลังของเรอัลมาดริด นาฮิตัน นันเดส มิดฟิลด์จากกายารี และโกเอนกาสติลในดันจากโวฟบวก ส่วนอีก 3 ทีมสุดท้ายก็จะมีอัลริยาดที่ปล่อยฟรีดีดีเอ็นดองกับอันเดรเกร ด้านฝั่งของอาเวดาก็ไปดึงเอาจูนินโยบาคูนากองกลางคูราเซามาจากเบอร์มิงแฮมซิตี้และดามัก FC พวกเขาก็ไปดึงฮาบิบเดียโลกองหน้าสูงใหญ่มาจากอัลชบับสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลนี้ ก่อนจากกันไปขอบคุณข้อมูลดีๆจากเว็บไซต์ Transfer Market และเว็บไซต์ Capology เอาไว้ด้วยนะครับ
ถ้าชอบคลิปนี้กดแชร์ กดไลค์ กด See First และ Subscribe ในเพจและช่อง Football SLN กันด้วยนะครับ
และตอนนี้มีฟีเจอร์ให้ส่งดาวและ Super Thanks เรียบร้อยแล้ว สามารถ support ทางตรงเข้ามาได้เลยครับ
และรายการ SLN Facts from Football ครั้งหน้าจะมาพูดถึงเรื่องอะไร รอติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมพี่หนึ่ง SLN ต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ